เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจตรีธนัช ศรีประมาณ สารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้รับแจ้งจากประชาชน พบศพคนถูกถ่วงน้ำ ในบ่อน้ำร้าง ไร่มันซอยโรงไฟฟ้าบางเสร่ ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกปัญญาดำเล็ก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ พันตำรวจโทชูศักดิ์ปิ่นรัตน์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน เมื่อไปถึงพบชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมามุงดูเหตุการณ์กันเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปในไร่มันห่างจากถนนประมาณ ห้าสิบ เมตร พบบ่อน้ำร้าง ภายในบ่อส่งกลิ่นเน่าเหม็น จึงได้นำกระชอนตักปลาลงไปตักซากศพ ในบ่อมีความลึกประมาณ ห้า เมตร แต่ก็ต้องผงะ เมื่อพบว่าภายในบ่อร้าง ไม่ใช่ร่างมนุษย์ แต่เป็นซากสุนัขที่ตายแล้ว จากการสอบถามนายพนอม พุทธบุรี อายุ สามสิบเก้า ปี ชาวบ้านที่มาหาไข่มดแดง และได้เป็นผู้แจ้งทราบว่า ตอนนั้นเดินทางหาไข่มดแดงและได้กลิ่นเหม็นจึงเดินตามรอยเท้าเข้าไปในไร่มัน พบกลิ่นเหม็น จึงคิดว่าเป็นซากศพ รีบแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้ไปตรวจสอบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพและได้กล่าวขอบคุณชาวบ้านที่พบเจอ ในความที่เป็นพลเมืองดี จึงได้มาแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ แต่ไม่ใช่ศพมนุษย์
ใช่ผมแว่วแล้วเนี้ยกลิ่นมาเลยกลิ่นมาเอ๊ะผมว่ากลิ่นอะไรวะมันไม่ใช่กลิ่นพวก
นั่นแหละเขาเขาบอกให้เขาเข้าไปช่วยเขาแหละ
แล้วเนี่ยผมชี้ไปปั๊บแล้วบอกให้พี่ไปดูถูกถูกที่เลยอะชี้ไปอะ
ผมบอกต้นคนตาย
ขนาดเนี่ยสอยสอยอยู่สอยอยู่ต้นเนี้ยแล้วตายอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วกลิ่นไปถึงนั่นได้ไงคิดดูเลย
แดงแล้วเขาว่าเหม็นกลิ่นตุๆผมเลยเดินเข้ามาดู แล้วก็เห็นศพเลย อ่าแล้วผมก็วิ่งออกไปเลยเหม็น
น้องชายมันบอกว่าลากเห็นรอยลากมาจากทางนู้นน่ะ
อ่า
น่ะพี่รอยลากมาจากฝั่งทางนู้น แล้วทีเนี้ยมันก็บอกพี่พี่ไปดูหน่อยว่ามันเหม็นอะไร แฟนหนูก็เดินเข้ามันเอินอ้อมมาเนี่ยแล้วมันก็มาเห็นเป็นศพอ่ะจ้ะ
อืมโอเคครับ
จ้ะ
เป็นไงครับวันนี้มาตรวจสอบ
ครับ ตักขึ้นมาดูแล้วครับ สุนัขครับร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วรับแจ้งจากชาวบ้านตอนแรกเป็นไงครับ
แจ้งจากคนหารังมดแดงว่าพบศพนะครับคาดว่าเป็นมนุษย์นะครับ อยู่ในบ่อน้ำลึกประมาณห้าเมตร
ครับ
ตรวจสอบแล้วครับใช้สวิงตักมาเป็นสุนัขครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหลือแต่โครงกระดูกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วจะเอาซากไปไหนต่อเนี่ย
ก็คงไว้ในบ่อเช่นเดิมครับไม่ได้เอามา
ครับ
เป็นบ่อน้ำล้างครับ
อืม